ครับสวัสดีตอน เที่ยงๆพี่น้อง เมื่อนี่ ก็สภาพการจราจรนะครับ ในเมืองขอนแก่น ตอนเที่ยงๆของ วันพฤหัสที่หกนะครับ ก็รู้สึกว่า บ่บ่ บ่สะดวกนะครับบ่สะดวก เป็นรูปติดขัดอยู่ติด ติดไฟแดงทีละ สองสามเทียยังไปได้ นะครับจังพันนี่เนี่ยสามเทียละเทียที่สี่นี่สิได้ไปบ่นี่ เพิ่นฮู้ว่ารถหลายผิดปกติมื้อนี้ ก็อาจจะสิเป็นมื้อวันหยุดนะครับอาจสิเป็นมื้อวันหยุด คือมันใกล้สงกรานต์ก็บ่รู้นะครับคน สัญจรไปมาหลาย ช่วงนี้พูดนะ ข้างซ้ายก็มาจากถนนเหล่านาดีก็ติดยาวเหยียด เนาะ นะข้างหลังคือกัน ข้างหลังก็ยาวเหยียด นะครับมาจากท่าพระพุ่น ยาวเลย เห็นข้างหน้าว่างนะเพราะว่ามันไฟแดง ลัดไว้ พุ่นนะ รถสวนทางมาเนี่ยก็ ก็บ่เท่าใดนะครับ รถมาจากในเมืองสิไปทาง ท่าพระเนี่ย เขาบ่หลายเท่าใดดอกแต่รถมาจากทางท่าพระพุ่นหลาย จากเหล่านาดีก็หลาย หาเบิ่งว่ามันสิบิดบ่เนี่ย ไฟเขียวแล้ว รถติดยาวๆเนี่ยสิบิดบ่ มาจากเหล่านาดี บิด นะครับ มีรถมาที่หลัง บ่กี่คัน จากเหล่านาดี แต่จากมิตรภาพมาท่าพระนี่แล้วเลยนะครับปักเง่าไกลเลยพุ่นนะ ติดฮอด มาแม่โคเหรอหรือเบิ่ง นะครับจากสี่แยกเหล่านาดีเนี่ย เจริญสีมอเตอร์แต่เก่าเนี่ย ใกล้เทศกาลเท่าไรให้รถแห่งหลายขึ้นหลายขึ้น เอาแนะนำผู้ใดสิผ่านไปทางอุดรบ่ต้องพาเข้ามาในเมืองเด้อพี่น้องเลยรถติด ผู้น่ะใส่ทางเลี่ยงเลย ฮอดบขสสามแล้วก็ออกซ้ายเลยนะครับ บ่ต้องพาเมือง พาเมืองบ่สะดวก เนี่ยยิ่งใกล้ สงกรานต์เท่าใดรถแห่งหลายเนี่ย นะไฟแดงสี่เทียเนี่ยจังได้ไปเบิ่งเอารถ หก เมษายน สองห้าหกหก ลาประมาณเที่ยงนะ อันนี้เขาเอิ้นไฟแดง เทคโนพาร์ค นะครับเลี้ยวซ้ายไป เทคโนพาร์ค เลี้ยวขวาไปทางรถไฟ ข้างหลังก็ติดยาวกว่าเก่าแล้วพี่น้อง บ่มีธุระอย่าเข้ามาเด้อในเมืองพี่น้องช่วงนี้ ยามกลางเว็นแดดแดดแห้งแดดแห้งร้อนรถมาติดนี่ก็โอ้ ลำบากคัก แล่นทางเลี่ยงเลยเอิดอาลาดอาลาดเลย สำบายกว่านะครับถึงสิไกลจักหน่อย ก็บ่ได้หงุดหงิด นะครับ เนี่ยมารถติดอยู่นี่ ในเมืองเนี่ยมันลำบากคัก คันบ่มีธุระบ่ต้องเข้ามานะครับถ้าผ่านไปอุดรหนองคาย ไปสกลเนาะ ออกทางเลี่ยงอย่างเดียว ข้างหลังติดยาวเลยพี่น้องไอ้คนน่าจะฮอด โอ้เลาะไฟแดงกันดิวุ ออกไฟแดงมากแต่ว่าติดไฟแดง นะครับหน่อยๆแค่แน่เด้ผลต่อดากกันบอกโอ้ยยาวเหยียด หนึ่งสองสามสี่ห้าเลน ติดยาวเหยียดเบิดทุกเลน มันใกล้สิเป็นกรุงเทพไปทุกขณะแหละเมืองขอนแก่นเนี่ย